ข่า
สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับก้องเหมือนเดิมวันนี้ก็จะมารีวิวเป็นไม่ได้มารีวิวนี่นะ
ราก กะปิ
จะมาสอนทำนะคะก็จะเป็น
กุ้งแห้ง เนื้อกุ้งลวก
สอนทำให้สลามนิ่มขึ้นทำยังไงเอ่ยเอ่ยเอ่ย
หน่อโขลกละเอียด ผัด
อันนี้สำหรับสูตรคิเรอิโดยเฉพาะนะสูตรอื่นไม่แน่ใจนะคะ
ใส่น้ำปลา น้ำมะนาว
โอเค
น้ำตาล
อย่างแรกเลยเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์แรกกันก่อนเลยนะคะก็จะมี
รอเดือด รากถั่วฝักยาวซอย
สลาม
หน่อไม้ไผ่ตรงต้มซอย
สลามนะคะ
ก็เลยหางกะ
สลามคิเรอิ
ล้าง
น้ำเปล่า
หอม
น้ำเปล่าช้อนแล้วก็เป็นที่คนนะคะอันนี้เป็นช้อนตวงแล้วก็อันนี้เป็นช้อนนะคะสลามมาแกะฝาออก
น้ำตาลปี๊บ หั่นชิ้นใหญ่บาง
ใส่น้ำลงไปเลยค่ะใส่น้ำ
ตามด้วยมะเขือเปราะซอย
ใส่น้ำไปหนึ่งช้อนนะ
โรยตะไคร้ซอย ผักชีฝรั่งซอย ใบสะระแหน่ คลุกเบาๆให้เข้ากัน เป็นพล่าเนื้อมะเขือเปราะ
หนึ่งช้อนนะคะ ใส่ไปหนึ่งช้อนก่อน ก็คนเลย คนเลยค่ะ ใช้ช้อนนี้คนเลยดีกว่า
กระเทียมกะปิโขลกละเอียด
ถ้าของใครแข็งมากก็ใส่ไปสองช้อนเลยนะ
ใส่มะระ มะอึก สละทั้งหมดซอย
คนจน
พริกขี้หนูโขลกหยาบๆผัดในน้ำมันพืช
ฟองขึ้นนะคะ หยาบนิดนึง
เพิ่มกุ้งแห้งล้างสะอาดซับแห้งป่น น้ำตาลปี๊บน้ำมะนาว
คนให้ขึ้นฟอง
วางไข่เค็ม
มีเสียงรบกวนขอโทษด้วยนะครับ
กระเทียมโทนดองซอย หมูหวาน
เพราะว่าพ่อทำงานอยู่
หอมแดงซอยผัดน้ำมันพืช
เนี่ยมีเสียงรบกวนนะ
ใส่หมูสับหั่นสี่เหลี่ยม
นี่นะ
น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ
คนไปเรื่อยๆจนประมาณเนี้ย
เปล่าเล็กน้อยเคี่ยวจนหมูนุ่มน้ำขลุกขลิก
ประมาณ
ปลาดุกฟู
ก็ใส่อีกช้อนนึงครับ
ซื้อปลาดุกย่างยีทอดน้ำมันให้แดงกรอบฟู เป็นน้ำพริกเกลือ ผักกาดขาวถั่วฝักยาวแตงกวาถั่วฝักยาวหั่นท่อน
ค่ะนะคะ พอคนจนมันได้ฟองขึ้นนิดนึง
ชี้ฟ้าเขียวแดงพริกเหลืองหั่นแว่น
แบบนี้นะ
พริกป่น
ใส่เป็น
ใบมะกรูดฉีก ได้ปลา
คิเรอิอ๋อลืมของอีกอย่างนึงนะคะเป็นคิเรอินะ
รับประทานแกงปลาช่อนทอด
โทษด้วยขอโทษขออภัย คิเรอิ หนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนหนึ่ง ไหน
ข้าวสารต้มพอสุก ตักใส่ในน้ำกะทิคั้นใสๆ
คู่กัน
โรยเกลือป่น ต้มเดือด รับประทานกับปลาข้าวสารผัดน้ำตาลทราย เนื้อเค็มทอด ปลาช่อนแห้งทอดปลาหมึกแห้งทอด
แล้วก็อีกหนึ่งพริกครับ
กุ้งแห้งยำ และหมูหวาน ได้ข้าวต้มกะทิ
คนเลยอย่างละสองช้อนนะ แล้ว
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเดินทางเจริญสัมพันธไมตรี
อ่าหลังจากที่เราคนเรียบร้อยนะคะก็จะไม่มีฟองใช่ปะ
ก็มองเห็นเป็นแบบนี้นะคะหนูรู้สึกเศร้าเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ มีนะคะบางทีหนูเดินไปหนูก็เห็น